บ้างคะคุณแม่อะไรที่มันซ่อนอยู่ข้างในตัวนั้น
ก็แต่ละตัวอย่างเช่นช้างม้าค่ะ คือว่าช้างม้าต้องมีค่ะ
อืม
เพราะว่าจะถ้ามีช้างม้าก็จะได้คุ้มครองของผสมผสานให้แข็งแรงให้มีอำนาจวาสนาค่ะ
อืม
จะจะมีให้คุ้มครองครอบครัว
คุ้มครองครอบครัวนะ
จะ
พูดไปเลยค่ะ
สำคัญมากค่ะช้างม้าต้องมีค่ะ แล้วก็เรือค่ะ เรือก็เวลาเราจะไปลงน้ำลงอะไรก็ต้องมีเรือค่ะ
สมัยแต่ก่อนเขาเดินทางทางเรือเนาะเป็นพาหนะ
สมัยแต่ก่อนเขาเดินทางเรือจ้ะ
จ้า
จ้ะแล้วก็ธนูธนูเราต้องมีติดตัวไปด้วยค่ะ สมัยแต่ก่อนเราต้องติดตัวไปด้วย
อืม
เวลาเห็นนกเห็นอะไร เห็นอะไรในป่าในอะไรเราต้องใช้ธนูยิงจ้ะ
อืม
ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดบอกคุณไปเรื่อย
จ้าพูดเลยพูดเลย
ยิงทำเป็นอาหาร
เออกับมาให้กับกล้วยมาให้กับบัวจ้าบอยง่อยเออให้เนาะเอออ่ะ
ลาว จ้า
อืม
ค่ะ
เรามา
บอกจีเลย
เรื่องปัก
มาหนักตึง
มา หาตึงแล้วก็ช้างก็หาย
แล้วทีนี้คนที่เล่นพิธีกรรมแกลมอนี่เขาจะต้องมีการปฏิบัติตัวต่อความเชื่อนั้นยังไงคะเขาต้องมีการปฏิบัติตัวยังไงบ้าง
ก็
เรื่องเรื่องเอาเอาเอาทางร่างกายก่อนทางร่างกายก่อน
อ๋อทางร่างกายนะคะ คนที่ปฏิบัติเล่นแกนมอญนั้นคือเชื่อถือคือตัวยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ
ไปเขียนข้อต่อไป ลองลอง
คือว่ามีคนนี้ป่วยค่ะคือนางสนองป่วยลุกไม่ได้ค่ะป่วยไปรัก
เขียนข้อทดสอบต่อไปเลย เขียนที่เขากำลัง